อยากถามพระอาจารย์ว่าการทำบุญเนี่ย5 บาทกับ100 บาทนี่ถ้าเรามีจิตศรัทธาที่ให้ไปเนี่ย บุญกุศลเราได้ เท่าจำนวนเงินหรือว่าเท่าจิตที่เราบริสุทธิ์ทาน
อนุโมทนาในคำถามจากต้นกล้าต้นธรรมผู้เลิศด้วยปัญญาและยังมีอรรถรสวาจาคำถามว่าการถวายทาน5 บาท 10 บาทกับ100 บาทจะได้บุญเท่ากันไหม กับแรงจิตที่เรามีศรัทธาเต็มร้อยเท่ากันบุญจะได้เท่ากันไหมสาธุการในคำถามธรรมะนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัย หนึ่ง ต้องดู บุคคลที่เราทานคือเครื่องสะท้อนก็เป็นปัจจัยเช่นเดียวกันนะ ถ้า100 บาทศรัทธาเราเต็มร้อยแต่กับผู้ไม่มีศีลอานุภาพก็สะท้อนมาไม่มาก ดังนั้นจะมีปฏิคาหกผู้รับทายกผู้ให้วัตถุทานผู้ให้บริสุทธิ์คือเราเนี่ยเต็มร้อยวัตถุทานไม่ได้ลักขโมยเข้ามาบริสุทธิ์เต็มร้อยผู้รับก็มีผลเช่นเดียวกันอันนี้ทำเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะดังนั้นก็ต้องดูผู้รับด้วยให้ บุคคลมีศีล5 พันเท่าหมื่นเท่ามีศีล8ก็สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเป็นพระด้วยกันก็มาไล่ที่คุณธรรมถ้าพระอริยเจ้าโสดาบันก็ประมาณนี้ถ้าสกิทาคามาก็สูงขึ้นมาอีกสูงขึ้นมาอีกดังนั้นคุณธรรมคือเครื่องสะท้อนของผู้รับก็เป็นเหตุปัจจัยให้บุญเราเปี่ยมด้วยเช่นกันแต่เราไม่สามารถจะทราบได้วิธีทีนี้วิธี จะ5 บาท 10 บาทนั่นคือส่วนของวัตถุแต่พระศาสดาให้เรานี่มีใจเปี่ยมเต็มร้อยดังเช่นอนาถบิณฑกเศรษฐี อนาถบิณฑกเศรษฐีนี่เคยร่ำรวยมีทรัพย์มากแต่ให้ทานไปแล้ว เขาหยิบยืมไปเขาไม่เอามาคืนแล้วยากจนลงแต่ศรัทธายังเต็มร้อยอยู่วันนั้นนิมนต์พระศาสดาไปถวายภัตตาหารได้มีน้ำต้มผักดองมาถวายก็กลัวในใจเขาคิดว่าจะไม่ได้บุญเยอะพระศาสดาทราบแล้ว ก็ได้แสดงธรรมบอกว่า แรงศรัทธาของเศรษฐีนี่ยังเต็มเปี่ยมบุญนั้นเกิดไม่ใช่น้อยเลยวัตถุเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งแต่ในเคสนั้นพระศาสดานะเป็นผู้รับบุญนั้นก็ยังเปี่ยมเหมือนเดิมแต่ในคำถามของต้นกล้าต้นธรรม ศรัทธาเต็มร้อยปัจจัย5ปัจจัย10คือวัตถุ ส่วนผู้รับด้วยก็มีผลเช่นเดียวกัน ดังนั้นพระศาสดาจึงว่า สรรเสริญทานที่มีการเลือกให้ เลือกบุคคลที่ให้เลือกเวลาที่ให้เลือกคณะ สถานที่เวลาก็มีส่วนในการทานของเราให้บริบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกันแต่ยังก็แล้วแต่ขอให้ใจเราเปลี่ยนเป็นใช้ได้ ไม่ขาดทุนแน่นอนอนุโมทนาในคำถาม
ถัดมาก็คือในส่วนที่เหมือนเราอ่ะจะทำบุญยกตัวอย่าง300 บาทมีคนทักเยอะไปเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้บาปไหม
มากที่สุด มีคำถามว่า
นี่คือเรื่องจริง
เรามีศรัทธาจะถวาย300แต่
มีคนทักท้วง
ท้วงอย่างแรงเลยแหละมาสกัดอันนี้ขอเตือนว่าอันตรายมาก การที่ไปตัดบุญคนอื่นจะมีผลกับตัวเองเวลาจะได้สิ่งใดจะมีคนมาตัดตลอดเลย ดังนั้นก็เป็นเครื่องทดสอบของผู้ให้ทานแล้วล่ะต้องตั้งมั่น ตั้งใจไว้แล้วแม้ไม่พูดสิ่งใดเทวดาก็ทราบคืออย่าเสียสัจจะในใจตัวเองจงให้ และถ้าเป็นอาจารย์จะให้มากกว่าด้วย ผู้ใดให้มากกว่าปรณาให้เร็วกว่าบุคคลนั้นจะเกิดผลทวีคูณทำการสิ่งใดเขาจะได้กำไรเยอะกว่าได้มากกว่าขอ5ได้10แต่บุคคลใดปรณาแล้วตั้งใจแล้วทำช้ากว่าทำน้อยกว่าบุคคลนั้นจะขาดทุนทำมาค้าขายก็ไม่ได้ตามเป้าเพราะตัวเองขาดทุนในการทำบุญในใจของตัวเองที่ตั้งใจไว้แล้วอันตรายที่สุดจึงมีคนลงทุนได้กำไรได้เยอะขาดทุนเจ๊งก็มีใช่ไหมเจ๊งคือไม่ให้เลยปรณาแล้วไม่ทำตามขาดทุนที่สุด ขาดทุนบุญตัวเองใครสร้างล่ะตัวเองนั่นแหละสร้าง ดังนั้นสำคัญมากอย่าไปขวางบุญคนอื่น หรือตัวเราก็ต้องตั้งมั่นเมื่อมีคนมาขวางมารก็ทำหน้าที่มารแต่ลูกขององค์พระศาสดาต้องทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งมั่นเราตั้งใจแล้วเขาไม่ได้มีส่วนนี่แค่หนึ่งคำพูดมารเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะมาทำลายเราไม่ได้ต่อไปจะให้มากกว่าทำให้เย้ยมารไปเลยนะ ต่อไปจะให้300เขามาห้ามจัดไปเลย500 1,000เต็มเปี่ยมเราชนะแล้วสาธุการหน่อย
ได้ สาธุ
วันนี้คิดจะให้หรือเปล่านี่
ให้ค่ะ
เปิดโอกาส เนี่ย
พระอาจารย์ท่านตอบดีนะคะ
จะได้ปัญญา
จะได้เคลียร์ถามว่า
แม่อยากรู้ธรรมะขออยากคุยหยังกับพระอาจารย์สงสัยหยังบ่ในการทำบุญกฐินของเฮาในพุทธศาสนานี่ยินดีอันเป็นจังไดเรื่องพระหารูปพ่อผู้นำหมู่บ้านปัญญาชนเข้าใจอยู่เนาะ หรือโตนเพิ่นได้จะไปว่ากันเด้อ ถือสกัดยางแห้งบ่มายกเลิกอาจารย์แม่อาจารย์ไม่เสียใจนะเขายังมีศรัทธาไม่ถึงแต่ก็มีคนอื่นเข้ามาเต็มที่และคนนี้เต็มใจกว่าพระอาจารย์โยมไม่สงสัยคลางแคลงใจเลยแม้แต่กับสรรพสัตว์หนูยังให้จะกล่าวอะไรกับพระหนึ่งรูปยิ่งกว่าคือเขามองจิตเขาเปิดกว่าน่ะ เป็นสมมติป้องกันไว้มิให้เกิดลาภสักการะมากเกินไปเอาถ้าบอกรับได้เอาแต่ละวัดแต่ละสำนักสงฆ์ในประเทศอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะใช่ไหมโยมลำบากก็ต้องเป็นเจ้าภาพวัดนั้นวัดนี้ยิ่งอยากได้บุญเยอะยิ่งแย่งกันอยู่แต่ถ้ามีอย่างนี้ก็ดีป้องกันเอาไว้แต่ถ้าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปดูก่อนไปสัมผัสก่อนท่านไม่ขอหรอกเพราะกฐินนี้เลสไนก็ไม่ได้บ่นให้ฟังก็ไม่ได้ขอโดยตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วคือต้องบริสุทธิ์พระศาสดาเน้นที่ความบริสุทธิ์ โดยเฉพาะผู้รับนี่โอ้ยก็เป็นหนี้อยู่นะอัน 2-3 ล้านอยู่นะถ้าจะกฐินก็ต้องประมาณไม่ได้นะ โยมต้องฉลาดอย่าให้ความอยากได้บุญนี่มาปิดบังปัญญาถ้าพระคุณเจ้าองค์ใดบอกกล่าวหรือกรรมการไปเปยมาไม่ใช่เฉพาะพระนะ กรรมการวัดนี่ก็สำคัญเหมือนกัน เสียเพราะโยมก็เยอะนะโยมเข้ามาอาจารย์ก็จะได้นั่นจะได้นี่อยู่เรายังไม่ได้พูดเลยโยมเข้าไปแล้วคนมีปัญญาโอ้ไม่ต้องไปหาอาจารย์หรอกถ้าลูกศิษย์ขอเยอะขนาดนี้อาจารย์คงจะน่าดู เขาไม่มาเลยนะมันเสียนะอย่างนั้นไม่ต้องเอ่ยปากขอทุกกรณีทุกกิริยาอาการที่วัดพระอาจารย์ย้ำนักย้ำหนาพูดเป็นเลสนัยก็ไม่ได้เป็นนัยยะก็ไม่ได้ และตอนนี้ก็ยิ่งมีแปลกๆขึ้นมาอยู่ผ้ากฐินทานเป็นผ้าที่บริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศอุปมาเฉยๆไม่ใช่ให้ไปโยนใส่อย่างนั้น เข้าใจด้วยนะ เป็นอุปมาอุปไมยเป็นคำพูดว่าบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศคือพระไม่ได้ขอโยมเต็มใจจะให้แล้วก็โยมดูแล้วว่าท่านสมควรจะให้คือบริสุทธิ์แบบนี้โดยส่วน3ผู้ให้ผู้รับบริสุทธิ์โดยวัตถุที่นำมาคือผ้านั้นผู้ให้ไม่ได้ขอผู้ถวายเปี่ยมด้วยศรัทธาวัตถุนั้นไม่ได้คดโกงเขามานี่คือบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาไม่ใช่ว่าให้โยมโยนลอยไปอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นไม่เตรียมกระทะขึ้นล่ะพระอาจารย์พรุ่งนี้ทอดกฐินเตรียมกระทะให้โยมนะทอดไงไปเก็บพระเกษตรมา กฐินไงใช่ไหมบ้านเราทอดที่ละบาท ตรงไหมอย่างนั้น ทั้งโยนผ้าทั้งตั้งกระทะทอดกฐินเอาไหมเข้าใจด้วยนะ เป็นอุปมาอุปไมยคำว่าบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมานี่คือดั่งมาโดยนภาอากาศไม่เปะเปื้อนเลยผู้ขอไม่เอ่ยปากขอไม่แสดงเลสนายไม่บอกอาการต่างๆให้ได้รู้ว่ามีการขออยากได้หลายๆนะผู้ให้ก็เต็มใจให้ไม่ให้เพราะเอาหน้าเอาตาสมควรจะให้วัตถุบริสุทธิ์ผ้านั้นก็เกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องหยาดเหงื่อแรงงานของเราทำงานหาเงินแล้วเกิดขึ้นมาเข้าใจเนาะบริสุทธิ์เข้าใจนะ บริสุทธิ์แบบนี้ไม่ใช่ลอยมาอย่างนั้นว่าไม่ได้ไปถิ่มเป๊ะลงหนาพระอันนี้โอ้ย แปลกๆไปเรื่อย อันนี้ก็เดี๋ยวทัวร์ลงอีกแล้วแหละ คำถามมาหรือยังนี่ที่พูดที่รอคำถามเนี่ยนี่ เปิดโอกาสปัญญาชนคนดีพี่น้องทุกคน เราคือลูกพ่อเดียวกันมีสิทธิ์เหมือนกันไต่ถามได้ในธรรมในวินัยสิ่งใดไม่ถูกจะกลับมาตอบใหม่มาแก้ไขใหม่ให้ยินดีที่มาพ่อ ให้กฐินเฮานี่เป็นกฐินทานที่ถือองค์พระศาสดาเด้อ ให้ทานด้วยความเคารพบุคคลผู้ในโอวาทจะเคารพเราน้อมให้ผู้รับน้อมรับผู้ให้น้อมให้เมื่ออานิสงส์แห่งทานส่งผลบริวารจะมีการเชื่อฟัง ให้ทานด้วยแรงศรัทธาเขาจะเกิดด้วยโภคะใหญ่มีทรัพย์ใหญ่รวยศรัทธาที่บอกเปี่ยมในใจส่งให้รวยศรัทธานี่ถ้าศรัทธาเปี่ยมไม่ขาดสายก็รวยไม่ขาดสายแต่ถ้าเสียดายเมื่อไหร่ตัดนะทีนี้ขัดข้องนะทีนี้ อย่างนั้นอะไรที่ให้ไปแล้วนี่ดูจิตตัวเองอย่าเสียดายแม้เพียงเล็กน้อยไม่เฉพาะให้ทานกับพระนะให้สิ่งของช่วยเหลือใครไปก็แล้วแต่วันนี้ได้ฟังเทศจากพระอาจารย์แล้วเราขอตั้งจิตด้วยความปลื้มปีติไม่เสียดายดีใจดีใจที่ได้ให้ถ้าไม่ให้ดีเราจะขาดเมตตาให้ทานด้วยแรงศรัทธาจะส่งให้รวยให้ด้วยความเคารพบริวารจะเชื่อฟังให้ตามกาลคือการกฐินนี่การสังฆทานข้าวขึ้นใหม่ก็จะได้รับของสิ่งใช้ตามกาลไม่ขาดเหลือการผลไม้ก็มีผลไม้เกิดขึ้น ในชีวิตของเราในชีวิตก็มี3การ ทุกๆการเนี่ยเราจะไม่ขาดเหลือให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์สงเคราะห์ก็จะมีคนอนุเคราะห์สงเคราะห์เราให้ทานด้วยการไม่เบียดเบียนทรัพย์ของเราก็จะไม่เสียหายไม่กระทบกระทั่งใครมีรถมีลาก็ไม่ต้องไปเฉี่ยวไปชนเพราะเราให้ทานเราไม่กระทบกระทั่งใครเราเต็มใจให้ด้วยความนอบน้อมเห็นไหม เกิดกับเราเท่านั้นเลย การให้ทานก็มีดีเทลมีรายละเอียดลงไปอีกพุทธบริษัทพึงศึกษาแล้วจะบ่นทำไมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ผลทานของเราทั้งนั้นบกพร่องสิ่งใดแก้ไขแล้วก็เติมเต็มเหมือนที่กล่าวในเบื้องต้นสิ่งใดผิดพลาดที่ให้ไปเป็นบาปก็หยุด stop นะค่อยไปเพลิดเพลินต่างหากไม่ต้องมาปรารภบุญและไปทำสิ่งที่เป็นบาปมันเสียไงจะเอาบุญทั้งทีซื้อลอตเตอรี่ก็ปรารถนารางวัลที่1ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ไม่ถูกเลยเนี่ยเจ๊งนะเสียตังค์นะทำบุญก็เช่นเดียวกันบุญใหญ่บุญกฐินปีหนึ่งทำครั้งเดียวให้มันได้เต็ม 100% เลย ให้ใจมันสว่างขึ้นมันขึ้นพอใจสว่างพบหน้าชาติหน้าสว่างสิริวัณณะความผ่องใสจะหลั่งไหลเข้ามาเองทำให้ถูกอย่าให้เศร้าหมองอย่าให้มีแม้เพียงเล็กน้อยต้องบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ ไม่ต้องจับโยนมานะคือบริสุทธิ์ทั้งส่วนสามตอนนี้บริสุทธิ์แล้วนี่แรงศรัทธาอ่อนซ่อนหลายชื่นชมมากยินดีมากกล้วยมิแต่เครือใหญ่ๆอ้อยมิแต่ล่ำใหญ่ๆอุ้ยออกมาจากหัวใจบางคนนะตลอด3 เดือนเนี่ยเห็นกล้วยเครือใหญ่เห็นอ้อยลำใหญ่นี้ หวงไว้นะตั้งเอาใจว่าจะทำกฐินไม่ให้ใครไปกินนะลูกๆก็จะไปใกล้นะไปดูแลอุปถากจิตประเสริฐหรือท่านผู้เป็นเจ้าภาพจะตั้งใจใน3 เดือนที่ภาวนาเอาไว้นี่เห็นสิ่งใดนี่เป็นบุญทั้งหมดจะซูมเข้าที่กองบุญกองทานเตรียมไว้เตรียมไว้เป็นบุญอยู่ตลอด3 เดือนนั้นน่ะนี่เจตนาก่อนให้มันแรงกล้า จึงได้บุญมากไงไม่เหมือนแบบปุ๊บปั๊บเราไปทำเลยเจตนาก่อนให้มันไม่แรงนี่กฐินเนี่ยทำให้เรามีแรงเจตนาที่มุ่งมั่นตั้งมั่นตลอด3 เดือนในการพรรษานี้แล้วก็ซูมเข้าพระคุณเจ้า วิเศษที่คุณที่สุดมาหรือยังคำถาม
ถามคำถามพระอาจารย์นอกเรื่องของกฐินคือเดินจงกรม
ได้ จำได้
นะคะบางท่านคุณแม่เขายังไม่รู้การเดินจงกรมกับนั่งสมาธิอันไหนได้บุญที่สุดคะ
อนุโมทนา มีคำถามว่าการเดินจงกรมกับการนั่งสมาธิสิ่งใดอันไหนได้บุญมากที่สุด ก็ต้องมาแยกเคสตอบกันอีกนั่นแหละ การเดินเป็นอิริยาบถหนึ่งของกายการนั่งเป็นอีกอิริยาบถของกายตัววัดผลคือจิต ก็ต้องย้อนไปถามว่า อิริยาบถไหนจิตสงบมากที่สุดแต่มันก็ต้องเนื่องด้วยกันไม่มีใครนั่งได้ตลอดไม่มีใครเดินได้ตลอดดังนั้นยืนเดินนั่งนอนจงแชร์กันแล้วเอาจิตเป็นตัววัดถ้านั่งจิตสงบก็นั่งไปนานๆเกิดญาณเกิดปัญญาถ้าเดินแล้วมันสงบก็เดินไปนานๆเดินสมควรจิตเขาจะบอกว่าอยากจะนั่งแล้วกายไม่อยากจะเคลื่อนแล้วก็มานั่งดังนั้นไม่ให้แยก ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถทั้งสี่แทรกซึมเข้าไป เดินอยู่ก็ต้องมีรู้สึกที่กายที่ลมหายใจนั่งอยู่ก็ต้องมีสติ ซูมเข้าไปเลยไม่สามารถจะบอกได้ เพราะจิตเป็นตัวตัดสินแต่ควรจะมีอิริยาบถทั้งสี่พระศาสดากล่าวว่าท่านทั้งหลายจงมีปกติเจริญสมาธิอยู่ปกตินั่งยืนเดินนอนใช้ชีวิตทำการทำงานนั่นแหละให้เอาสมาธิเข้าไปในตรงนั้นแหละถ้าบอกว่านั่งได้เยอะจะนั่งอย่างเดียวแอนตี้การเดินไม่บริบูรณ์แล้วกรรมฐาน40ก็บกพร่องถ้าบอกเดินก็เดินอย่างเดียวแต่ถ้าใช้คำของพระศาสดาบอกว่าให้มีปกติเจริญสมาธิอยู่อ๋อเลย ทุกอิริยาบถทุกเวลาเลยใช่ไหมเพราะปกติเราดำเนินชีวิตนี่ นั่นแหละมากยิ่งไหมล่ะคำตอบของพระศาสดาดังนั้นตอบได้ว่าให้ทุกท่านมีปกติเจริญสมาธิอยู่จะ เดินหรือจะนั่งให้เอาจิตเป็นตัววัดจิตเขาจะบอกเองว่าสมควรนั่งหรือเดินมากน้อยแค่ไหนอนุโมทนา บางครั้งก็เดินแค่เปลี่ยนอิริยาบถ ขอฝากกรรมฐาน4อย่าง ที่สำคัญ 1 พุทธานุสติ จงระลึกถึงคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าเจ้าจะทำการสิ่งใดแม้ใส่บาตรหน้าบ้านตื่นขึ้นมากราบพระทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้น้อมถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้แต่กราบพระคุณเจ้าพระสงฆ์องค์ใดก็แล้วแต่ก็ให้น้อมถึงองค์พระศาสดาจะมีอานิสงส์ใหญ่ 1 พุทธา 2 เมตตาจงมีจิตเมตตา ประกอบกับทุกสิ่งที่ทำให้ทานก็ทานด้วยความเมตตา จะช่วยเหลือใครก็ช่วยเหลือความเมตตาแม้แต่ตัวเราเองก็จงมีเมตตาต่อตัวเอง 1 พุทธา 2 เมตตา 3 อสุภะจงพิจารณาเห็นความไม่สวยไม่งามในกายนี้อยู่เนืองๆยิ่งคนแก่นี่ได้เปรียบนี่ยังไม่ต้องเชื่อพระคุณเจ้าพระอาจารย์กลับไปส่องกระจกดูก่อนพระอาจารย์นั้นไม่ต้องส่องหรอกดูหน้าคนข้างๆนั่นแหละแต่ก่อนก็เป็นสาวเปล่งปลั่งสวยสดงดงามบัดนี้ธรรมะอยู่เฉพาะหน้าอยู่ข้างๆ เห็นหรือเปล่าว่าความแก่มีจริงให้เป็นอสุภะไม่ใช่แค่นี้ข้างในนี่กรีดออกมานี่เลือดสีแดงทั้งหมดมีเลือดมีกระดูกมีน้ำเลือดน้ำหนองเยอะแยะมากมาย หนังกำพร้าหุ้มเอาไว้เฉยๆตอนนี้ดังนั้นอสุภะพึงพิจารณามันจะไปลดราคะโมหะโทสะให้เบาบางลงมันจะไปลดตัวนั้น ต่อไปนั่นก็คือมรณาความตาย ให้คิดถึงความตายนี่มันจะตัดทุกอย่างเลยเมื่อคิดถึงความตายสบายนักมันตัดรักตัดหลงในสงสาร บรรเทาโมหันในขันธสันดานเกิดอาถรรพ์หายสะดุ้งไม่ยุ่งใจโมหะโทสะมีอยู่พอคิดถึงความตายแล้วมันตัดหมดเลย เกิดอาถรรพ์ในการทำคุณงามความดีทีนี้โอ้ถ้าคิดว่าเราต้องตายอีก5 ปี 10 ปีนี่ มันต้องรีบเร่งแล้วแหละเหมือนถ่านไฟแดงๆวางบนศีรษะต้องรีบปัดออกฉันใดการทำความดีก็ให้เร็วฉันนั้น แต่เรายังช้าอยู่นะนี่ ทุกคนมีเวลามีกำหนดหมดบางคนก็มีโรคในตัวก็บอกอยู่นะอยู่ได้ไม่ถึง5 ปี 10 ปีหรอกนะแล้วความดีล่ะ จงรีบทำสิให้รีบเร่งทำดังนั้น1พุทธา2เมตตา3อสุภาอสุภะ4มรณาถ้าใครคิดถึง4อย่างนี้ ความเจริญจะเกิดขึ้นในการทำกรรมฐานอนุโมทนา
สาธุ